ต่อไปข้อ สาม เขาบอกว่าเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัด ดูนะ เกินดุลบัญชีเดินสะพัด แต่ทำไมดุลชำระเงินจึงมีมูลค่าขาดดุล และหากเป็นเช่นนั้นทุนสำรองระหว่างประเทศจะมีทิศทาง สะสมมากขึ้นหรือลดต่ำลง เรามาเท้าความกันก่อนว่า ดุล บัญชีชำระเงินนั้นคืออะไรบ้าง ดุลบัญชี ชำระเงิน ดุลบัญชีชำระเงินมีอยู่กันสามส่วน หนึ่ง ดุลบัญชีเดินสะพัด ผมจะเขียนเฉพาะหัวข้อใหญ่นะ สอง บัญชีทุน และการเงิน และสามก็คือ ทุนสำรอง ระหว่างประเทศ มีสามตัว คราวนี้เขาบอกว่า มีการเกินดุลของบัญชีเดินสะพัดแต่ทำไมดุลชำระเงินถึงขาดดุล มันก็เป็นไปได้ ไอ้ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย สมมุติว่า มันรับเข้า รับเข้าเท่าไหร่ดี ไอ้ดุลบัญชีเดินสะพัดมันเกินดุลใช่ไหมอ่ะรับเงินเข้ามาหนึ่งร้อย แต่ว่า เอาเงินออกไป ยี่สิบ ดังนั้นลบกันแล้วก็ต้องเป็นเงินบวกแปดสิบ ตามโจทย์เลย ดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นบวก เขาถามว่า แล้วทำไมดุลชำระเงินถึงขาดดุล เวลาที่เราดูเนี่ยเราเลือกดูได้สองอย่างนะ เราดูแค่หนึ่งกับสองจบ หรือจะดูแค่สามตัวเดียวก็ได้ถูกป่ะเอาหนึ่งกับสองมาเปรียบเทียบกันเป็นอย่างไรตัวเลขที่สรุปของหนึ่งกับสองจะกลายเป็นตัวเลขที่เท่ากับสามพอดีแต่เครื่องหมายตรงข้าม คราวนี้มันจะได้ว่าบัญชีทุนและการเงินที่เป็นการกู้ยืมเงินและการ ทำอะไรนะทุนและการเงินเนี่ย ลงทุนใช่ไหมสองอย่างนี้ใช่ไหมมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่า อาจจะรับเข้า สามร้อย รับเข้ามาสามร้อย แต่ว่า ออกรับเข้านี่อาจจะเกิดจากต่างชาติเอาเงินมาลงทุนในประเทศเราก็เลยได้รับเงินเข้ามา แต่กรณีออกนั้นอาจจะหมายถึงว่าคนไทย เอาเงินไปจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้เยอะหรือว่าเอาเงินไทยไปลงทุนที่ต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยคนไทยอาจจะรวยไงไปลงทุนต่างประเทศอาจจะเอาเงินไปลงทุน สักห้าร้อย ไอ้รับเข้าเนี่ยมันจะต้องติดลบหรือบวก รับเข้ารับเงินเข้าติดลบหรือติดบวก ติดบวกเองออกติดลบดังนั้นเอามาสรุปกันก็จะเหลือสองร้อย สองร้อยแล้วเป็นสองร้อยติดบวกติดลบ ติดลบสรุปแล้วถ้าเกิดเราดูแค่ ไอตัวเนี้ยดูบัญชีเดินสะพัดกับบัญชีทุนและการเงิน เดี๋ยวก่อนนะมั่ววะเนี่ย ไม่ผิด อย่าหลงทาง หลงทางยังหาเจอหลงเธอมันเหลือทนนะ อย่าหลงทางอย่าหลงทาง อ่ะโอเคถูกแล้ว สรุปแล้วเราก็เอาไอ้สองตัวนี้มาดูเราจะเห็นว่า แม้ดุลบัญชีเดินสะพัดเป็นบวกแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นลบถ้าเราเอามันมาสรุปในหัวข้อว่าจะเกินดุลหรือขาดดุลเราก็จะรู้ว่ามันก็กลายเป็นติดลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือขาดดุล ขาดดุลใช่ไหมข้อนี้ขาดดุล และถ้าไอ้ตัวนี้มันติดลบขาดดุลไอ้ตัวนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องหมายจะตรงข้ามกัน ถ้าไอ้นี่เป็นลบไอ้นี่ก็เป็นบวกแต่ตัวเลขก็เท่ากัน ถูกต้องไม่ไม่เพี้ยนแน่นอน เฮ้ยแล้วเธอได้คำตอบมายังเนี่ย แล้วคำตอบคืออะไรเนี่ย <laughs> นี่ เขียนให้ดู คำตอบคำตอบเอาคำตอบ คำตอบก็บอกว่า ดุลบัญชีเดินสะพัดอาจจะเป็นบวกแต่ว่าถ้าเกิดบัญชีทุนและการเงินเนี่ยมันเป็นลบที่มากกว่าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ดุลบัญชีชำระเงินนั้น ขาดดุลได้ ฟังทันไหม อีกรอบหนึ่งนะแต่อาจจะไม่เหมือนเดิม คือเราก็ตอบว่า ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย อาจจะเกินดุล แต่หากบัญชีทุนและการเงิน มันขาดดุล มากกว่าส่วนที่เกินดุลของบัญชีเดินสะพัด นั่นเนี่ยมันขาดดุลมากกว่าเห็นไหมเนี่ย มันขาดดุลมากกว่าส่วนที่เกินดุลของบัญชีเดินสะพัด ผลต่างมันก็คือ ขาดดุล ผลต่างก็คือขาดดุลไงภาพรวมของประเทศในปีนี้ก็ขาดดุลนั่นเอง เพราะว่าสรุปแล้วก็คือตัวติดลบมันมากกว่าตัวติดบวก ใช่ไหม ไม่ถือว่าใช่ไหมเนี่ย ไอตัวเนี้ยติดลบมันเยอะกว่าไอหัวข้อนี้มันเยอะกว่าสรุปแล้วมันก็ขาดดุลนั่นแหละ นี่คือคำตอบของคำถามแรกแต่เขามีสองคำถามนี่ เขาบอกว่า แล้วจะมีผลอย่างไรต่อทุนสำรองระหว่างประเทศจะสะสมเพิ่มขึ้นหรือลดลง ทุนสำรองระหว่างประเทศอ่ะข้อนี้สรุปเราเกินหรือขาดดุลเนี่ยข้อนี้สรุป ขาดดุลร้อยยี่สิบกรณีขาดดุลแปลว่าจ่ายเงินออกประเทศเยอะเกินกว่ารับเข้ามา ขาดดุลขาดดุลทำไง เหตุผลที่ขาดดุลก็เราเอาเงินในประเทศที่เรามีอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศใช่ไหม เธอเข้าใจธรรมชาติป่ะ คนไทยเนี่ยอยากไปซื้อสินค้าเมืองนอกเราซื้อสินค้าเมืองนอกมากกว่าที่เราขายกับเมืองนอกเวลาที่เราจะไปซื้อเขาเนี่ย เธอมีเงินไทยเธอก็เอาเงินไทยไปแลกที่ธนาคารจ่ายชำระหนี้ต่างประเทศถูกป่ะหรือเธอจะไปเที่ยวเมืองนอกเธอก็เอาเงินไทยไปไปแลกเป็นเงินต่างประเทศก่อนแล้วเธอก็ไปเที่ยวเมืองนอก อย่างเงี้ย การที่เธอเอาเงินไทยไปแลกที่ ธนาคารแล้วกันธนาคารแถวบ้าน เธอเอาเงินไทยไปแลกธนาคารธนาคารจะให้เงินดอลลาร์เธอมา ธนาคารได้เงินดอลลาร์มาแล้วสมมุติว่ามีคนประเภทนี้อยากไปเที่ยวเมืองนอกเยอะธนาคารก็จะได้แค่เพียงเงินไทยเพราะเอาเงินดอลลาร์ที่มีอยู่นั้นให้กับประชาชนไปแลก ธนาคารมีแต่เงินไทยแล้วธนาคารจะทำไงอ่ะ ธนาคารก็จะเอาเงินไทยไปแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเอาเงิน ต่างชาติมาสำรองสำหรับให้ประชาชนแลกเปลี่ยนต่อ และตอนที่ธนาคารไปเอาเงินไปแลกกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วล่ะธนาคารแห่งประเทศไทยจะเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมาให้กับธนาคารพาณิชย์แลกทุนสำรองก็จะต้องลดลง ใช่ป่ะ เธอเข้าใจ step ปะเนี่ย ประชาชนก็ไม่ขาดดุลแปลว่าเราเอาเงิน ออกนอกประเทศถูกป่ะ เอาเงินนอกประเทศก็แปลว่าเราเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินต่างประเทศก่อน ที่ธนาคารธนาคารเมื่อมีเงินตราต่างประเทศมีแต่ไทยเขากลัวว่าเดี๋ยวลูกค้ามาแลกอีกจะไม่มีเงินให้แลกเขาก็เอาเงินไทยที่เขามีอยู่เนี่ย ไปขอแลกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเอาทุนสำรองที่เป็นทั้งเงินตราต่างประเทศเนี่ย มาให้ธนาคารพาณิชย์ แลก ทุนสำรองของประเทศไทยก็จะลดลงเพราะว่าคนมาแลก อ่ะตอบ ตอบว่าสถานการณ์เช่นนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศจะลดลงโอ้พูดมาตั้งยาว ทุนสำรองระหว่างประเทศจะลดลง มีต่อมีต่อห้ามจบแค่นี้ เนื่องจาก การขาดดุล ทำให้ไทย ต้องนำทุนสำรองระหว่างประเทศ ไปชำระส่วนที่ขาดดุล ที่เกิดขึ้น จะถามอีกรอบนะ เนื่องจากไทยจะต้องนำทุนสำรองระหว่างประเทศ ไปชำระผลขาดดุลที่เกิดขึ้น แต่เข้าใจไหมเนี่ย ทุกครั้งที่มันขาดดุลเนี่ยก็แปลว่าเราเอาทุนสำรองนั่นแหละไปให้กับประเทศอื่น เพราะว่าอะไรการขาดดุลก็แปลว่าเราเอาเงินต่างประเทศที่เรามีอยู่ไปให้กับเขาอะเพราะเขารับแต่เงินต่างประเทศนี่เขาไม่ได้รับเงินไทย